เริ่มต้นเฮียก้าว ชินปุระนี่แปลว่าอะไรพี่
ชินปุระแปลว่าเมืองของชินราชครับ ปุระแปลว่าเมืองชินะชินก็มาจากชินะชินะแปลว่าผู้ชนะกิเลสผู้ชนะ
อ๋อก็คือเหมือนพระพุทธชินราชชนะทุกอย่างชิน
ชินราชาคือราชาผู้ชนะ
เฮียก้าวนี่คือศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ของพุทธชินราชหรือศึกษาเรื่องของพิษณุโลกมากมายแค่ไหนครับ
ก็ศึกษาทั้งอยุธยาพิษณุโลกสุโขทัยครับแล้วก็ล้านนาบ้าง
แล้วตกผลึกมาเป็นโรงแรมอย่างนี้
ใช่ครับว่าพิษณุโลกเนี่ยมันเป็นพิษณุโลกเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ระหว่าง เชียงใหม่กับอยุธยาครับเหมือนกับเป็นเมืองขอบของอาณาจักรอยุธยา
ใช่ใช่ ครับ
ครับ ก็เลยมาทำเป็นเรื่องราวของโรงแรมครับ
แล้วโรงแรม ชินปุระนี่คือจะเล่าเรื่องราวของช่วงไหนของพิษณุโลกครับ
ช่วงสมเด็จพระบรมไตรครับต้นอยุธยา
ทำไมครับทำไม
เพราะช่วงนั้นเนี่ย พิษณุโลกจะเรียกว่า ถูกรวมสองฝั่งแม่น้ำเนี่ยเป็นเมืองเดียวแล้วตั้งชื่อว่าพิษณุโลกในสมัยสมเด็จพระบรมไตร
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยฝั่งตะวันออกเป็นของสุโขทัยชื่อเมืองสองแควที่เราไปไหว้หลวงพ่อกันนะ ฝั่งตะวันตกที่มีวังจันทร์เนี่ยชื่อเมืองชัยนาท ครับเมื่อก่อนนี้เหมือนกับอยุธยากับสุโขทัยเขาก็อยู่เป็นเครือญาติกันอยู่ละ
ครับ
แต่เพิ่งพอสุโขทัยลดอำนาจลงก็กลายเป็นของอยุธยาทั้งสองฝั่งแล้วก็พระบรมไตรท่านเป็นคนรวมสองเมืองสองรวมสองข้างเนี้ยขึ้นเป็น
ครับ รวบรวม
ทำแล้วตั้งชื่อว่าพิษณุโลก
ก็หรือว่าวิษณุโลก
อันเดียวกันเพราะว่าตอนนั้น พระบิดาท่านเจ้าสามไปชนะศึกที่เขมร ก็เลยตั้งเหมือนกับว่าตั้งชื่อ ให้เกียรติพระบิดาว่าไปชนะเขมรมาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เริ่มต้นจากข้างหน้านี่คือเป็นที่จับอีกฝั่งหนึ่งเป็นธนูอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นดาบนี่คืออะไรครับ
อ๋อ <laughs> อันนี้คือ ผมชอบไปเดินตอนสร้างโรงแรมเนี่ยผมจะเดินไปหา prop เยอะมากผมก็ไปเจอที่เขาหล่อแล้วเนี่ยแล้วผมก็มาทำเป็นมือจับนั่นเองเพราะว่าเราทำเกี่ยวกับเรื่องสงครามสมัยนั้น
ของเก่าเนอะ แสดงว่าเข้ามา
ครับ
ชินปุระนี่คือจะได้เห็นบรรยากาศของ พิพิธภัณฑ์ด้วยหน่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ก็คือมาเนี่ยอาคารเราจะแยกออกจากเรือนพักเรามี5อาคารครับตรงกลางเนี่ยเป็นอาคาร
ครับ ครับ
ล็อบบี้กับพิพิธภัณฑ์
ครับ ครับ
ทางฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น เรือนพัก2หลังทางฝั่งซ้ายก็เป็นเรือนพักอีก2หลังทั้งหมดมี5อาคารครับอันนี้จะไม่ยุ่งกับเรื่องของการ
ครับ ครับ ที่พักเลย
ที่พักเลยใช่
นี่คือพิพิธภัณฑ์